สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างสิงห์นะครับ ก็รีวิวนะครับ อัปเดตผลงานนะครับ ทรง ทรงทรงทรงกำคอนะครับรางกลม ยี่สิบสอง มิลครับนี่นะครับอ่า วันนี้นะครับสำหรับสอง ส่งผมส่งให้ก่อนนะครับ สอง สองคนนะครับสำหรับท่านที่สั่งไว้แล้วให้รอผมอีกนิดนึงก็เร่งอยู่ครับ นี่นะครับอ่ารางกลมนะครับ ยิง ยิงลูกห้ามิลได้นะครับอ่านี่นะครับ ปีก สี่สิบเซนครับ ปีกนี่ ปีกมัน จะไปขยับได้นะครับอ่าปีกอลูนะครับ หนาห้ามิลหกมิลนะครับอ่าก็มีลูกดอก มีลูกดอกให้ นะครับ สามลูกนะครับ สำหรับ ครับผมสำหรับทรงกำคอรางกลมนะครับอ่า นี่นะครับอ่า รีวิวส่งงานครับ ตามนี้นะครับสำหรับท่านที่ สั่งงานผมไว้แล้วก็ให้รอผมอีกนิดนึง ก็ แบบนี้นะครับเร่งอยู่ครับ เพราะว่ารีบผมเกินผมก็ผมไม่รู้เลยทำยังไงครับเนาะตามนั้นนะครับ ส่วนของ ของท่านใดยังไม่ถึงก็ และให้รอนะครับ โทรถามได้ครับแต่ว่า แต่ว่าท่านต้องเข้าใจนะครับรอครับผมก็เร่งให้แล้วครับสุดๆครับ ช่วงนี้ก็คนคนคนงาน เขาหายครับวันนี้อ่านี่นะครับส่งกำคอนะครับรางกลมนะครับอ่า สำหรับท่านที่สั่งงานไว้แล้วให้รอผมอีกนิดนึงเร่งอยู่ครับ รางตันนะครับรางตัน อ่าดูครับ สวยถูกใจนะครับโอเคครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผลงานของ ผลงานของ ช่างสิงห์นะครับ นี่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ